สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีโปรซอมบี้นะครับ แต่จะใช้โปรแกรมเกม Hacker นะครับ สีเขียวรูปกุญแจนี้ เปิดก่อนเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับ ให้สิทธิ์ครับผม ให้สิทธิ์เสร็จก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับ พับไว้ครับผม เปิดเกม การใช้โปรแกรมเกม Hacker นี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่ง่ายมากนะครับ ศึกษาได้ง่ายมาก เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อนนะครับผม นี่ครับผม ผมก็โปรไว้แล้ว เงินเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวผมจะลองโปรให้ดูนะครับผม นี่อย่างเช่นเงินอย่างเพชรมี สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ผมก็ใส่ไป สามห้า หนึ่งห้าหก กดเลยครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เรากดพับไว้ หาซื้อปืนก็ได้ครับ ห้าสิบบาท เนี่ยเงินก็ลดแล้วนะครับ กดเข้าไปที่รูปกุญแจเหมือนเดิมครับ หาตัวเลขเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ อย่างอื่นก็ลบทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือตัวเลขแรก เราก็ใส่ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น เอาเป็นว่า ห้าหมื่นแล้วกัน อ่ะ ห้าหมื่น นี่ครับ ปึ๊บ เราลองซื้ออะไรก็ได้ครับ ปั๊บ อัปเกรด ปั๊บ นี่ครับ ก็จะเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ลดไป ยี่สิบ บาท ตามที่เราอัปเกรด ตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับผม ลองทำได้ครับ อยากรู้การโปรเกมอื่น ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ